นี่ผาตั้งครับธงชาติสวยมาก ดอยผาตั้ง <laughs> ฉันก่อนแล้วดูว่าผาตั้งดู ธงชาติสวยมากเลยนี่ ดูเตรียมพร้อมแล้วน้องเบลน้องไบร์ทเตรียมพร้อมออกวิ่งนะครับ นี่ ดอกซากุระ นี่ลงไปตรงนี้ได้นะไบร์ทยืนโขดหินเดี๋ยวดูนี้ก็ได้อ่ะ หน้าโขดหินหน้าโขดหินกัน เอาน้องเบฟนี่สีแดงแรงฤทธิ์ เบฟดู
ทำไมเขาลงไปข้างล่างอ่ะ
เอาลงไปข้างล่างมันใกล้ชิดไง ดู เบฟน้องไบร์ทชอบไหมครับ
อย่าพัก
นี่ดอกอะไรสีเหลืองนี่ดอกสีเหลืองนี่
ดับตะวัน
โหนี่ทานตะวันเล็กเหรอ สวยจริงๆ เอาดูเสือ แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเตรียมจักรยานให้เด็กก่อน น้องเบฟจะร้องเพลงชาติ อ้าวปั่นจักรยาน
ประเทศไทยรวมมาเนื้อชาติไทย เองก็แย่ เอาไว้ในตัวอยู่น้ำดงคงไว้
เบฟซิ่งครับ น้องเบฟซิ่งเหรอช่วยน้องเบฟยกรถหน่อย มาแล้วปั่นไปดูดอกซากุระกันดีกว่า มาปั่นไปดูซากุระแล้ว นู่นเนี่ยดูข้างล่างแล้ว นี่ ดอกซากุระ เบาๆเบาๆเบาๆหยุดหยุดหยุดรถถอยลูก รถจะถอยเปล่า มาตามมาค่อยๆปั่นมาค่อยๆปั่นมา ค่อยๆปั่นมา
บะปีถ่ายได้เพื่อขาย
<laughs> เออปั่นมา นี่ปั่นมานี่นี่
มาลูก
เฮ้ย เดี๋ยวลงไม่ได้นะเฮ้ยปั่นนี่ก็ได้อ่ะปั่นนี่ก็ได้เอาหาไหม เฮ้ยแม่มึงสวยดีเหมือนกันนะ
ตู
เดี๋ยวจะ มาแล้วลงมา ลงมา เบฟลงมา เอาเบฟลงมาเลยเลี้ยว เอา เอาปั่นมา เอาแม่งดูหน่อย
ไปก่อน
เฮ้ยเบาๆลูก จ้าเอาเบาๆรอน้องหน่อย
โอ้
รอน้องนะอ๋อ ไอ้ข้างล่างอะบาน นี่กิ่งนี้สวยนี่ บ้านก็สวยด้วย มา
น้ำลายไหล พี่ก็เหมือนกันลายไหล บาร์บี้ บาร์บี้จบ
<laughs> ไปเลย ไอ้ต่อไปกี่ ถ่ายสวยถ่ายสวย อ้าวหันหน้ามาเดี๋ยวหันหน้ามาทุกคน
โอเค
พอไม่ครับไม่ครับไป
ไม่เอา
อ้าว
จะขึ้นไป
ไปหาแม่เลยไปหาแม่
แม่ไปหาแม่
อ้าว
ไปรู้ตรงแล้วอ่ะ
มา
อยากรู้ตรงแล้วอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าพอแบกรถลงให้ นี่หูดอกสวยมากนี่
หนูจะไปเด้อ
แค่มือเอื้อมเท่านั้น
ไป
<laughs>
จะหายเจอแล้วนะ
เธอนั่งตรงนี้ก็ได้เนี่ยเอาหลังพิงโขด หลังพิงโขด ไงเอาตูดพิงเลย ไงก็ได้
แม่พ่อแม่ พ่อแม่
อุ้ย ฮะ
หนูขอ
ไม้ไปไหน
ใช้
ไปมาหาพ่อ
พ่อแม่
ยังไม่ลง
พ่อแม่
แค่นี้ก่อนครับอันนี้ก่อน <laughs> ลงไปเลยลงไปเลย adventure <laughs> เด็กๆชอบกันใหญ่ โอเค เสือแสบ เสือแสบมาปั่นมา ปั่นมาเลย
ใช่เสือทำไม
ก็พี่กระต่ายก็ได้อ่ะพี่กระต่ายแสบก็ได้อ่ะปั่นมาแล้ว เอาแม่ดันตูดเอา
ปาก
เบาๆเบาๆลูกเบาๆ
โอ้รถใหญ่
<laughs> นี่โหสวยสวย
โอ้
ดอกมันยังตูมอยู่เนาะ
โอ้ย มันไม่ได้
กลางนู่นนะตรงกลางตรงนู้นน่ะนู่นน่ะเดินไปตรงนู้นก็สวยนะไปไหม ไปไหมนู่นน่ะเดินไปนู้นนะ
โอ้ ย
มาปั่นมาใครมา
พอไม่ตูดเลย
เฮ้ยคิดอะไรไม่ออกให้ออกวิ่งไหม
ไอ้โกใจเย็นใจออกยิ่ง
ฮะ อ้าววิ่งปั่นแข่งกันปั่นกัน สวยเลยอ้าว
โอ้ยช่วยด้วย
พี่ไบค์วิ่งมาปั่น ยิ้มด้วยสิคะยิ้ม ปั่นไหวไหม
มีแดดด้วย
แดดออกแล้ว แดดออกแล้ว อะ จะไปดูไหมไปถ่ายตรงนู้นไหม ก็ตรงนู้นน่ะถ่ายตรงนู้นน่ะ ไปกระบอกก็ถามว่าจะไปตรงนู้นไหมไปแล้วไปลงไปข้างล่าง
เอา
นู่นนะปั่นเอาจักรยานไว้ตรงนี้ก็ได้ลูกหรือจะเอาไปด้วยไปปั่นไปด้วยอันนี้ปั่นลงง่ายลูกแต่ระวังมันลื่นนะ
เอ้ย
ระวังมันลื่น
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
หนูจะลื่นหนูจะลื่นหนูจะลื่นลื่นลื่น
แม่งยืนเท่เลยเดี๋ยวแม่งยืนเท่เลย
อ้าหนูจะลื่นได้ไหม
ไม่ลื่นหรอกป่ะพ่อดูอยู่ป่ะ
ไม่เอาหนูจะลื่น
ปั่นค่อยๆปั่นนะลูก
โอ้ my god
เบรกเบรกเบรกกำเบรกด้วย
กำเบรกเอาเบรกเป็นไหมลูก
กำเบรกกำเบรกสิ
ไม่เป็นไรไปนู่นมาแล้ว <laughs> เท้าลากเลยนี่หว่ามา
No no no.
เหยียบเท้า
No.
โอ้ย
No.
โอ้
มันเร็ว
โอ้
โอ้เย็นมากเลยว้าย โอ้ไกลเลย
เอาไปเวฟมาแล้ว เวฟ
ไปหาแม่ก่อน
ไปปั่นขึ้นไหวไหมลูกปั่นขึ้นไม่ไหวก็
เอาใหม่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 
จูงเอา
เอา
อย่าเสียงดังกันสิ รบกวนเขาลูกเอาไป เข็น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  เข็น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  มันมีลานจอดฮออยู่ มีลานจอดฮออยู่ข้างหลังนู่น แล้วรถไปจอดตรงนู้นแหละ ใช่ นี่ไง ลงไม่ได้ไปจอดตรงนู้นนะ
อ๋อแล้วเขาก็ขับขึ้นมา
ใช่ แล้วไปถึงตรงนู้นแล้วปั่นลงมาหาพ่อนะ ถ่ายสวย ดูด้วยเบฟมันสุดยอดเลยอ๋อ extreme
หยุดหยุดเฮ้ย
เบฟ ดู extreme ว้าว <laughs> เอา ไปมาแล้วสามล้อภูเขามาแล้ว สามล้อชาวเขามาแล้วว้าว <laughs> ได้ช็อตนี้ไหม
พี่ไว้เอาไว้เอาไว้ไว้
พี่ไปเขายืนขวางอ่ะ
พี่ไว้
ฮะ
พี่ไว้เอาไว้
เอา อะไรลูกเอาก็
พี่ไว้เอาไว้
พี่ไปยืนขวางอ่ะ
เหรอเมื่อกี้เหรอ
พี่ไว้เอาไว้
ไม่เป็นไรลูกเลย
พี่ไว้เอาไว้
พี่บายเข้ามา
พี่เอาไว้ไง
กูลดความแล้ว
พี่ไปยืนขวางอ่ะ
เอาขวางกล้องเหรอ
แทนที่จะสวย
อ๋อโอเค เอาใหม่เอาใหม่ take ใหม่ take ใหม่ แม่บอกว่า take ใหม่ค่ะ แต่สวยมากเลยนะนู่นนะนู่นนะ อยากจะเหมือนกับเขาประดิษฐ์ขึ้นมา <laughs> ต้นปลอมมา <laughs> แค่นี้แค่นี้ เป็นชั้นมันๆของน้องเบฟน้องไบร์ท พ่อเป็นกำลังใจให้ มาแล้ว ออกข้างๆลูกออกข้างๆออกข้างๆ เอา มาเลย action มันๆพ่อไม่ทันนะน้องเบฟไงท้อง แม่คว้าแขนกัน10 รอยเลย
แม่จับ
โอ้ยวิ่ง มาอีกแล้วน้องไบร์ทมาอีกแล้ว เอาเท้าลากเอาเท้าลากเอาเท้าลาก โอเคดำแม่หนูละ อะไรลูกอะไร เดี๋ยวแม่เห็น
ขับทางหน่อยค่ะ
อ้าวมาได้แล้ว เดี๋ยว ไหวไหมลูก ไปปั่นเอาไปวิ่งจ็อกกิ้งเลยนะ
คิดอะไรไม่ออกให้ออก
คิดอะไรไม่ออกให้ออกวิ่ง บู เดี๋ยว ตัวเล็ก มาปั่นมาเลย ค่อยๆปั่นมา นั่นแหละ หมายรอแม่ด้วยสิ เอาเบรก มาแล้วสวยสวยสวย ไอ้โกโก้
ยางแตกพอดีเธอ
ฮะ
ยางแตกพอดี
ไม่แจกหรอกลูก
เอาลงเร็ว โอ้ย
เดี๋ยวดูไง
ตายขอดูก่อนขอดู
นี่ไง
ไหนดูดิ กล้องก็ลายนะ
ดู นางแบบเขาเช็ครูปพอแล้ว นะ
ไหน
เดี๋ยวจะไปเกาะแขนพ่อมา
แม่ที่
นะโอเค
น่าใจเปล่า
ไหวแล้วนุ่นพ่อลืมกดอัดไม่เป็นไร พ่อลืมกดอัดเมื่อกี้นี่ action มันแต่ได้ภาพนิ่งมาแล้ว นะสวยไหมลูกชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะ
โอ้น้องไม้เหมือนคนเหนื่อยนะยิ้มสวยมาก ยิ้มหน่อยเลย โอ้ยแม่มึงสวยมากเลยไอ้ตรงนี้แหละเอาเดี๋ยวถ่ายให้ หนึ่ง หนึ่งสองสาม เดี๋ยวพ่อดูก่อน ไอ้ช็อตหนึ่ง หนึ่งสองสาม เต็มตัว หนึ่งสองสาม เฮ้ยเดี๋ยวเงาพอดีเงาพอดี มองมาหน่อย ตานี่มองไปไหนจิกไว้เลย หนึ่งสองสามโอ้จิกเยอะ <laughs> ปอ
ไปแล้วลูกไป
มาไป เอาก่อนเนาะสวยมาก โอ้ย
ฮะ
ทางนี้
ไหน
อยากมาใกล้อยากมาใกล้ <laughs> เมื่อกี้ action
มาดูข้างหลัง
มัน เมื่อกี้ไม่ได้กดอัดได้ไงวะ <laughs> ไป
ไปลูกไป
ซากุระ เมืองไทยหรือพญาเสือโคร่ง ที่ผาตั้ง ดอยผาตั้งเมื่อกี้พ่อพาไปไหนนะเธอ
ทางขึ้นดอยอินทนนท์
ดอยอินทนนท์ไอ้ที่มัน ขี้บ่นจริงๆอ่ะ เดินชมทุ่งครับโอ้สวยจริงๆเลยนะโอ้โห อากาศก็ดี ในหลวงท่านทำไว้ใช่ไหม มาเอาเดินมาเรื่อยๆค่ะไป มาเดี๋ยวพ่อไปเอาจักรยานนะหนูขึ้นไปรอพ่อเลย
ไปจักรยาน
ไปเดี๋ยวพ่อไปเอาจักรยานให้เอาจักรยานให้ นะเอ้ยเธอเดี๋ยวเธอทำท่าถ่ายรูปหน่อย
พ่อเราตบหัวหนู
เบสไม่เอานี่ ถ่ายตรงไหนดีวะ มันจะได้เห็นรูปสวยๆ
โอ้ย
<laughs> เอาโอเคโอเค
น้ำหยด
โอ้ย
จับพี่ไหนเบ๊ลองจับสิ
ยิ้มด้วย ยิ้มด้วยใบยิ้มเลยเมื่อกี้
โอ้ยบ่ได้เลยว่ะ
สวยมากเลยอ่ะ โอ้นี่ เนี่ย ถ่ายยังไงก็ได้
แม่ขอภาพเดี่ยวมา
บายเบสบายมาถ่าย GoPro ให้พ่อ ถ่าย GoPro ไว้เป็นเบื้องหลังอยู่ข้างหลังนู่นไปอยู่เบื้องหลัง
มีใคร
น้ำหยด
เอา
น้ำหยดเต็มหน้าเลย
ดูสิน้ำหยดตรงไหนลูก เอามองหาพ่อมองหาหน้ามาหาพ่อเลย นั่นไง
หืม
ไปนั่งเราไปนั่งเล่น
เฮ้ยรถลงมานะหนูนั่งอยู่ตรง
ดูสิ
สวยไหม
หนูถ่ายอยู่นะ
หนูถ่ายพ่อใช่ไหม มานั่งกันเล่นกันตรงนี้ก็ได้ลูก อ้าวโอ้ยจูเปอร์น้อยพ่อ มานั่งคู่กับไปดูหมอ
เดี๋ยวไปเอากระจักรยานก่อน นะ
ยืนขึ้นแล้วถ่าย นั่นแหละถ่ายแบบตั้งใจถ่าย
เนี่ยดอกโอเค
1 2 3ก็ถ่ายอ่ะ แต่ตั้งใจถ่ายอะไรกัน
เพื่อนทุก คน ไปกันค่ะ รถไปแล้วนะคะ
โน่นบอกที่ลูกเดินดู เรามาเที่ยวที่
เรามาเที่ยวที่ผาตั้ง ขอมั่ง
มาโดยเขากลับกัน
ขอมั่ง
โอเคเอาน้องไบร์ทมาเอาน้องไบร์ทมาเอาท่าแม่ดิเอาท่าแม่เอาฝั่งนี้ลูก เอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ นี่เอาดอกนี้เอากิ่งนี้ แล้วก็ นะ เอามองนั่นเลย หันหน้ามาหาพ่อนิดนึง1 2 3เดี๋ยวอีกลูกอีกลูกมาหาพ่อ นี่มองหาพ่อมอง หาพ่อโอเค เอารองเท้าเปื่อยมาแล้ว
เนี่ย
โอเคดอกต้นนี้เป็นแลนด์มาร์คเลยอะ ไปมาได้แล้วลูกป่ะ มองไหมเฮ้ยเอาลงเลยลูกแล้วเขาเห็นเขาไม่ดีลูก ไป bye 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 bye
มันตกอ่ะ
ฮะ bye bye ก่อน bye bye